โทษนะฮะช่างเล็กก่อนสตาร์ทคันนี้คิดว่าถึง200ไหม
อุ้ย
เกิน
เลยครับ
เลย GPS นะ
เดี๋ยวเปิดกล้อง
เกินแน่นอน เสียงดุมาก โบเบตสวัสดีสวัสดี ทักทายนะทักทาย อันนี้ถือว่ามาให้ผมไปรอไหนดีสุดซอยเลยไหม
เอาตรงนู้นก็ได้จอดตรงนู้นมาเลย
ออกตรงไหนมา
ออกตรงนี้มา
ออกตรงนั้นมา โอเค อันนี้คือที่ present ไว้ตอนแรกโอ้มีการสะบัดด้วยเนาะลืมส่องนะฮะใส่การสะบัดด้วย คันนี้ที่ว่า400 เมตร 11 วิใช่ไหมฮะ โอเค แต่เราเมื่อกี้เสียงก็ดังโหน่ากลัวมากโหดมาก น่ากลัวจริงๆ โอเคขออนุญาตวิ่งมาหนึ่ง ขออนุญาตวิ่งมาหนึ่ง ขออนุญาตวิ่งก่อน โอเค มาละมาละ มาละ มาละมาละมาละ มาละมาละ ทางไหนดีฮะ โอเคครับผมขอซ้อนหน่อย ไหนๆก็มาขอสักนิดนึง <laughs> มีที่อยู่ใช่ไหมครับช่างเล็ก
ได้อยู่3 เกียร์
ได้อยู่3เกียร์3เกียร์นะฮะทุกท่าน โอ้โห เสียงน่ากลัวมาก โหดจริง สุดยอด
พอได้นะ
พอได้เสียงโหดมาก โอ้ เฮียแม่งเลื้อยเลยอ่ะเลื้อยเลย เมื่อกี้เลื้อยเลย โอ้ยเสียงโหดมากเสียงโหดมากเลื้อยเลยเมื่อกี้เลื้อยเลย ได้แค่3เกียร์เนาะ
หมดแล้ว
ใช่ครับทางมันหมดแล้ว หน่อยดูความแรงตอนออกตัวนะฮะ burn ยาง burn ยาง burn ยาง โหโหดมาก สุดยอด
รถสวนมาอีกแล้ว
ใช่
แม่ไม่ work เลย
ก็ไม่สนาม
ว่าแล้วนะว่ารถไม่มี
โอเคฮะเข้าใจประมาณนี้ อันนี้มาที่แบบประมาณรกร้างนะฮะที่ทิ้งขยะที่อะไรนะ
ไม่เห็นน้าแดงแกทำท่อสเต็ปเนี้ย
โอ้โอ้โหกำลังจะฟังเลย
ไปแล้ว
ลูก61
ไอ้น้องใจเย็น